สวัสดีค่ะ มาพบกับนานานะคะที่ Bestservice ค่ะ โชว์รูมรถยนต์มือสองสภาพป้ายแดงค่ะเกรดพรีเมียมค่ะ ตั้งอยู่บนถนน Srinakarin ปากซอยศรีนครินทร์ 48 ใกล้ๆกับห้างพาราไดซ์ใครมาไม่ถูกสามารถโทรมาสอบถามเส้นทางได้นะคะ วันนี้นะนานาจะพามาแนะนำรถยนต์คันนี้ค่ะ เป็นรถอีโคคาร์ค่ายโตโยต้านะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Altis 1.8G ปี 2015 เห็นหน้าแบบนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม3ขีดตกแต่งด้วยสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานยางขอบ 16 ยางใหม่ปี 19 สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ Duo VVTi กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวและปรับไฟฟ้าค่ะ มือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถคาดด้วยสีโครเมียมแบบนี้มาชมในส่วนของด้านท้ายกัน ด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED นะสัญลักษณ์ Altis 1.8G เดี๋ยวนานาเปิดให้ชมด้านหลังห้องเก็บสัมภาระกัน ภายในด้านหลังห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางสามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะค่ะ อุปกรณ์ล้ออะไหล่กับแม่แรงครบครัน เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ภายในของรุ่นนะคะ ภายในจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้นะคะ เลขไมล์แท้แค่ 150,000 กิโลค่ะ หน้าจอเครื่องเล่นเดิมๆจากโรงงานตกแต่งด้วย Kevlar สามารถเล่น FM AM แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวา มีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์และ 120 โวลต์ เกียร์ CVT ภายในเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังห้องผู้โดยสารกันค่ะ สำหรับภายในด้านหลังห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากค่ะสำหรับภายในด้านหลังห้องผู้โดยสารกว้างขวางสะดวกสบายเบาะหนังตึงเปรี๊ยะแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะคะ ตรงนี้เป็นช่องวางแก้วค่ะค่ะ วันนี้นะคะ นานาจะให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนเพจ Bestservice ที่ดูคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปกติหน้าร้านขายอยู่ที่ 499,000 บาทสำหรับวิดีโอนี้ลดไปเลยทันที 40,000 บาท เหลือเพียงแค่ 459,000 บาท เครดิตดีออกรถ 5,000 ผ่อนต่อเดือนแค่ 7,500 บาท ถ้าชอบสนใจ capture ทักแชท add ไลน์ @bestservice หรือโทรหานานาได้ที่เบอร์ 088-333-8448 ค่ะ 088-333-8448 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นพิเศษจาก Bestservice ค่ะ คิดจะซื้อรถมือสอง อย่าลืมคิดถึงเรา Bestservice พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ